ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นร้านอาหารกลางคืน ฝันว่าไปกินอาหารตอนกลางคืน ฝันว่าไปซื้ออาหารจากร้านอาหารกลางคืน ฝันว่าไปกินบะหมี่เกี๊ยวชายสี่ บะหมี่เกี๊ยวลุงเล้งตอนกลางคืน ฝันเห็นร้านอาหารกลางคืนแปลว่าอะไร ได้ไพ่ดีนะ มี5ดาบ7ดาบ ราชินี 8เหรียญ 3ถ้วย 2ถ้วย ครอบครัวดี ความรักดี เพื่อนดี แต่ว่าท่านจะมีปัญหากับคนที่มีอำนาจมากกว่า อันเนี้ยเป็นเหมือนแบบ ผู้ชายอ่ะ ชาวประมงอ่ะ หว่านแหจับ ชาวประมงจับ หว่านแหจับ นายเงือกได้ คุณจะมีปัญหากับคนที่มีอำนาจเหนือกว่า ท่านกำลังจะมีปัญหากับคนที่มีอำนาจเหนือกว่า อาจจะทะเลาะกับเจ้านาย ท่านจะมีปัญหาทะเลาะกับคนที่มีอำนาจเหนือกว่า อาจจะเป็นเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่ นายทหาร นายตำรวจก็ได้ เหมือนคุณน่ะจะมีปัญหากับผู้หญิงที่รวยกว่า มีปัญหากับผู้ชายที่รวยกว่า คุณจะมีความสุขในความรัก เพื่อนฝูงเนี่ยดี แล้วก็พ่อแม่ ครอบครัวดี พ่อลูก เพื่อนๆ แฟน คุณจะมีความสุขในความรัก ครอบครัวรักใคร่ปองดองกันดี เพื่อนฝูงก็จริงใจ ท่านจะมีเพื่อนที่จริงใจนะคะ ถือว่าเป็นไพ่ดีค่ะ เลขนำโชค 258 258 ค่ะ